วัสดีค่ะ charitarot แม่หมอมือทอง ดวงความรัก สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ ราศีตุล ราศีตุล ได้ไพ่ Page of Wands Nine of Cups Knight of Swords คนโสดก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีคนเข้ามาเจอคนรัก เจอแฟนใหม่ เจอหนุ่มใหม่ เจอสาวใหม่ เจอคนถูกใจ เจอคนคุยใหม่นั่นเองนะ แต่คนโสดชาวราศีตุลเนี่ยค่ะ ก็ยังรู้สึกว่าไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ปรงใจเท่าไหร่ แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเจอกับอุปสรรค ก็เจอปัญหาที่มันคบไปแบบ มันไม่ได้เต็มใจอะค่ะ มัน มันจะเจออุปสรรค เจอปัญหา แต่ว่าแก้ไขได้ไหม เราว่าแก้ไขได้นะคะ ก็คือมันต้องคุย มันต้องบอกกันตรงๆ แต่คือบางครั้งอะค่ะ การที่เราเพิ่งจะคบ เพิ่งจะคุย มันก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรมากมายนะคะ แต่บางครั้งก็ต้องหาเวลาหาจังหวะให้เหมาะสมนะคะ แบบเออเราไม่ชอบสิ่งนี้ เราไม่ชอบการกระทำแบบนี้ หรือถ้าเราไม่ชอบหรือมันไม่ใช่จริงๆ ก็อย่าเสียเวลาค่ะ ก็เดินหน้าไปดีกว่า เนาะ ทีนี้สำหรับคนที่แต่งงานคนที่มีคู่แล้วนะคะ เหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เหมือนมีโลกกันคนละใบ อ่ามีสังคมของแต่ละคน มีโลกส่วนตัวซะส่วนมากนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ถามจะทะเลาะกันไหม แรกๆก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แต่อยู่ไปเรื่อยๆ มันจะเจอปัญหาที่ เอ่อ การ การไม่คุยกันน่ะ มีอะไรก็ไม่ ไม่เคลียร์ ทำให้อาจจะมีปากเสียงรุนแรงทะเลาะกันได้นะคะ มีอะไรก็หันหน้าเข้าหากัน ค่อยๆพูด ค่อยๆจานะคะ หาเวลาอยู่ด้วยกันบ้าง เพราะเหมือนแบบเอ่อ ต่างคนต่างไม่พูด ต่างคนต่างเงียบ สุดท้ายแล้วก็มันก็ มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้น ไม่ว่ามันไม่รู้แบบ มัน มันเหมือนไม่มีเหตุผลนะคะ อยู่ๆก็ทะเลาะกันได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นประมาณนี้นะ ก็ความรักดูเหมือนจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะ สำหรับชาวราศีตุล แต่ก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ที่มีอยู่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ค่ะ เดือนเดือนหนึ่งแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวก็รอฟังคำทำนายเดือนหน้าว่าจะมีอะไรตื่นเต้นไหมเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ชื่อ charitarot ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใด สร้างความขุ่นข้องหมองใจก็ขออภัยด้วยนะคะ มีข้อเสนอแนะข้อติชมก็เขียนไว้ได้ใต้คอมเมนต์ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักความสัมพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ